สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับแรกก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง บอกเบอร์เขาครับ อันนี้ก็จะเป็น 10W30 ให้ดูเบอร์ข้างหลังนะครับ เบอร์ 30 เบอร์ข้างหน้า เบอร์ 5 ก็ได้ เบอร์ 5 ถึงเบอร์ 15 ข้างหลังก็เบอร์ 30 ก็คือนี้ตัวเบอร์น้ำมัน common rail 30 เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันง่ายๆก็คือ อันดับแรกก็จะถอด กรองน้ำมันเครื่องอยู่ข้างบนครับ ตัวนี้เป็นวีโก้ ใช้อุปกรณ์ก็คือ นี่ โซ่ขันกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็จะมี ถาดรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็เราก็จะขัน น็อตอ่างน้ำมันเครื่องด้วยบล็อกเบอร์ 14 เดี๋ยวจะมุดลงไปข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน็อตอ่างน้ำมันเครื่องเขาขันตรงไหนกัน เนี่ยเรามุดลงมาข้างล่างแล้วก็น็อตอ่างน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับเบอร์ 14 เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกเบอร์ 14 ขันออกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ก็เป็นลักษณะด้านล่างของเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออกให้น้ำมันเครื่องออก แล้วก็ขึ้นไปคลายข้างบนกรองน้ำมันเครื่องเปิดฝา น้ำมันเครื่องให้มันไหลออกสะดวก นี่ก็หมุนนะครับ ตอนนี้คลายออกแล้วก็หมุน อ่างกรอง ปั๊บ น้ำมันเครื่องก็ออกแล้ว ก็ทิ้งไว้ ให้มันไหลจนหมด รอมันไหลหมดแล้วก็ คลายกรองเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่อง ต่อไปเราก็จะคลายกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้จะอยู่ด้านบน ไม่ได้อยู่ด้านล่างก็จะออกง่ายหน่อย ก็คือใช้ ตัวโซ่คลายกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็บล็อกต่อขึ้นมา เดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะครับ ขันออกทางซ้ายนะครับ ออกแรงนิดนึง ไปละเห็นไหม แค่นี้ก็ได้ละ แต่เวลาเราประกอบนี้ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับใช้มือหมุนตึงๆก็พอ ปิดมาด้านซ้ายนี่ก็ถือว่าได้โอเคละ เอาตัวนี้ออกมา อันนี้ก็ใช้ มือเปล่าหมุน หมุนได้แล้วนี่ เกลียวไม่ค่อยยาว แสดงว่าน้ำมันเครื่องไหลออกหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะ กองเก่า ที่ใช้งานระยะ 10,000 โลแล้วนะครับเนี่ย ถึงเวลาต้องเปลี่ยนละ เปิดฝาตัวนี้ออกให้น้ำมันมันไหลออกให้หมด ดึงปลั๊กตัวนี้ขึ้นปลั๊กเช็คน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะตอนเติมเราก็จะเช็ค หลังจากที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องออกจากอ่างน้ำมันเครื่องหมดแล้วเราก็จะประกอบน็อตเบอร์ 14 เข้าไป ปิดอ่างน้ำมันเครื่องไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันเครื่อง ก็คือน็อตอ่างน้ำมันเครื่องนี้ก็จะมีแหวนเบอร์ 14 เป็นอลูมิเนียม ก็อย่าลืมเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เนี่ยแหวนตัวเล็กๆเพื่อป้องกันน้ำมันรั่วซึมออกทางเกลียวน็อต ครับเดี๋ยวเราเข้าไปปิดกันเลยครับ หลังจากที่เราปิดน็อตอ่างน้ำมันเครื่องแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่กรองน้ำมันเครื่องเข้าไป นี่ เราจะแกะพลาสติกออก ขั้นตอนนี้ก็คือตรงโอริงเนี้ย ดูให้ดีนะครับอย่าให้หล่นหายถ้าหล่นหายนี้น้ำมันเครื่องจะรั่ว แล้วก็เอาผ้า เช็ดหน้าสัมผัส กรองน้ำมันเครื่อง จากนั้นประกอบเข้าไปเลยครับ ถ้าให้ดีก็ เอาน้ำมันเครื่องที่เราใช้เนี่ยทาขอบ โอริงตรงนี้นะครับ ทาเพื่อให้มันขันให้มันลื่น อันนี้เดี๋ยว เอาน้ำมันเก่าแปะๆก็ได้ มันที่ค้างอยู่เนี่ย ทานิดนึง ก็คือทาเพื่อให้โอริงมัน ไม่ไปสัมผัสกับหน้าอลูมิเนียมครับ เพื่อที่ไม่ขยับตัวเวลาขัดให้มันลื่น แล้วก็ใส่เข้าไป ก็หมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้ตึงมือ อันนี้ไม่ต้องใช้ตัวโซ่ล็อกก็ได้ครับ ใช้มือเราเนี่ยหมุนให้มันแน่นๆ สุดแรงเราเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เตรียมน้ำมันเครื่องที่เราเตรียมไว้ เก็บฟาวดีๆ อันนี้ก็น่าจะเป็น6 ลิตร 10W30 SAE ครับ เบอร์ 30 มันเครื่องคอมมันเร็ว ก็จะมาเติมใส่ตรงนี้ ครับแล้วก็เติมเลย อันนี้ไม่ต้องใช้ แนะนำให้ใช้กรวยนะครับ ใครที่ทำใหม่ เดี๋ยวมันจะหก แต่ผมทำบ่อยแล้ว เติมลงไปครับ อันนี้เติมไป6 ลิตรเลย เครื่องนี้น่าจะ6 ลิตรครึ่งนะครับ เขามีแถมมาอีก1 ลิตร ขั้นตอนต่อไปก็เช็คระดับน้ำมันเครื่อง การเช็คระดับน้ำมันเครื่องก็คือเห็นไหมครับ2ขีดเนี่ย ให้อยู่ ตรงกลางระหว่าง2ขีดนี้ คือห้ามต่ำกว่าขีดนี้ แล้วก็ห้ามเกินขีดนี้ ให้อยู่ในระดับเนี้ยได้หมด แต่ผมจะเปลี่ยนให้อยู่ในระดับประมาณกลางๆ ค่อนมาทาง ขีดบนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดู อันนี้น้ำมันเครื่อง อยู่ไปทางค่อน ขีดบนนะครับ ก็แสดงว่า ใส่6ลิตรไปก่อน ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ครับ ต่อไปก็ปิดฝาอ่างน้ำมันเครื่อง ปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ นี่อยู่บนนี้ ตอนต่อไปก็ ปิดนี้เสร็จแล้วก็มา นำกรองอากาศ กรองอากาศนี้ก็คือมีหน้าที่ดักฝุ่นละออง ที่มากับอากาศไม่ให้เข้าไปในห้องเครื่องยนต์นะครับ เปิดล็อก3นะ นี่คือ ไส้กรองอากาศ เราก็จะเอาไปเป่าลมออก เอาฝุ่นออกแล้วกลับมาใช้งานอีกนะครับ ระยะการใช้งานของไส้กรองอากาศนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 โลนะครับ ต่อ1กรองต้องเปลี่ยน ครับ เดี๋ยวเราไปเป่าลมแล้วก็เอามาใส่ครับ หลังจากที่เราเป่าลมกรองอากาศเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดฝาตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็คือใช้ ผ้าเช็ดออกให้สะอาด แล้วก็ค่อยประกอบกลับเข้าไปครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอากรองเข้าไป ประกอบในลักษณะเดิมโดยที่เอาที่กวงขึ้นนะครับ ตัวปิดเอาลงแล้วก็ปิดฝา ล็อกกิ๊บ ทั้งหมด3ตัวกิ๊บล็อก1 2 3จากนั้นเราก็ลองสตาร์ทเครื่องดู อีกรอบครับเพื่อเช็ครอยรั่ว เรามาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ ตอนนี้รถคันนี้อยู่ที่ 226,734 กิโลเมตรนะครับ ใช้งานมา ประมาณนี้ก็คือน้ำมันเครื่องทุกทีที่ผมใช้งานอยู่ที่บ้านผมนี่คือเป็นรถบรรทุก ผมใช้ที่ 10,000 กิโลนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่อง ผมจะบวกไป อีก 10,000 โล แล้วก็จะเขียนใส่ป้ายนี้ เพื่อเช็คระยะต่อไปว่าจะต้องเปลี่ยนเท่าไหร่ จะลองมาเบิ้ลเครื่องดู พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว เสียงเครื่องก็จะนิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะเหมือนคนเราเนี่ยนะครับ พอ ทำงานไปในช่วงหนึ่งแล้วก็ เหมือนเครื่องยนต์ไม่ได้ เหมือนร่างกายเราไม่ได้พักผ่อนอย่างเงี้ย คือ ใช้กินแต่ของเข้าไปไม่ได้ถ่ายออกเงี้ย มันก็เกิดท้องเสียท้องอะไรเหมือนเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ก็พอใช้งานไปหนักๆมันไม่ได้เอาของเสียออก ไม่เอาน้ำมันระบบหล่อลื่นในร่างกายในเครื่องยนต์ออกมาเปลี่ยน มันก็จะเป็นอืดๆพอเปลี่ยนมันก็จะเป็นเสียงเงียบเงียบ เบิ้ลไปที่ 3,000 รอบเพื่อเช็ค ตรงกรองแล้วก็น็อตปลั๊กน้ำมันเครื่องว่ามีน้ำมันรั่วหรือเปล่า ครับเดี๋ยวไปเช็คดูกัน วันนี้เราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง Super Power ความหนืดของมันอยู่ที่ 10W30 เราเขียนไว้นะครับว่าเราใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไร เลขไมล์ครั้งต่อไปตอนนี้มัน 226,734 ก็บวกไปอีก 10,000 ก็เป็น 236,734 กิโลเมตร ก็เขียนไป 236,734 กิโลเมตร วันที่เราก็ใส่เข้าไป ไล่ไปอีกเลย 4 เดือน เอาเดือน 10 อ่ะ สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็เป็นเดือนธันวาครับ ไล่ไป 4 เดือนครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ห้อยไว้ เอาของเก่าออก ของใหม่ก็ห้อยเข้าไป เก็บไว้ เพื่อที่เตือนสติเราว่ารถเราวิ่งไปกี่ชั่วโมงแล้ว ครับ คลิปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตนเอง ง่ายๆนะครับ ทำเองที่บ้านได้ ก็จะมีอุปกรณ์ ก็จะมีบล็อกเบอร์ 14 แล้วก็โซ่ขันกรองน้ำมันเครื่องหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ครับ 150 บาทไม่แพง ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านเขาก็จะบวกค่าแรงประมาณ 300 เราเปลี่ยนเองที่บ้านเสียค่าน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง ชุดนี้ผมหมดที่ประมาณ 700 บาทนะครับ น้ำมันเครื่องของไม่แพงครับ เป็นเบอร์ 30 มีขายตามตลาดทั่วไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตลงไปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ